สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง penbot นะคะสำหรับวันนี้เพนจะมาสอนเรื่องการใช้ if switch ใน Power App นะคะ จริงๆตัว if เราเคยสอนไปบ้างแล้วนะคะ ตอนที่สอนเรื่อง Table function นะคะ ว่าตัว if เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตัว condition ตัว then result แล้วก็ตัว default result นะคะ ที่เป็นตัว optional เนาะก็อันนี้จะเป็นตัวโครงสร้างของสูตร if แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เคยสอนไป ตอนที่ทำ navigation model นะคะ โดยการใช้ if กับ switch นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนบางคนก็บอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดู if switch แบบง่ายๆ แบบ step by step ตามตัวอย่างของ Microsoft นะคะ ก็สำหรับตัวเอกสารนะคะอันนี้เขาจะพูดถึงเรื่องการใช้ if นะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ตรงลูกโลกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองทำตามขั้นตอนนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เพนจะเปิดตัวเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัว step by step จะอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ ก็อันดับแรกเขาให้เราสร้างตัว text input control ขึ้นมานะคะ เพนจะไปที่ตัว Power App นะคะ แล้วก็เราจะกด create นะคะ blank app แล้วก็เลือกเป็น canvas นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไปนะคะ ในที่นี้ก็ตั้งชื่อเป็น if switch นะคะ แล้วก็อันนี้เพนขอตั้งเป็น step by step นะคะ แล้วก็ format เป็น tablet นะคะ แล้วก็กด create เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะคะ ก็เขาให้เรา add ตัว text input control นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า text 1 ถ้าเกิดมันไม่ตั้งให้ตามที่เขา default นะคะ ก็ไปที่ตัว insert นะคะ แล้วก็ไปที่ text input นะคะ ทีนี้ตัว text input ของเราตอนนี้มันชื่อว่า text input 1 นะคะ แต่ว่าในนี้เขาบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อมันนะคะ เป็นคำว่า text 1 เราก็มากดตรงจุด 3 จุดนะคะ แล้วก็ rename แล้วก็ใส่ text 1 ลงไปนะคะ จากนั้นเขาก็ให้เราพิมพ์ 30 นะคะ ลงไปใน text 1 นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองกดตัว preview app หรือ F5 นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็ลบออกนะ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่เขาบอกนะ เมื่อกี้ก็คือ 30 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็กดปิดนะคะ มันก็จะกลับมาที่หน้าที่เป็น edit mode นะคะ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะคะ เขาให้เรา add label control นะคะ แล้วก็ set text property ด้วยสูตรดังนี้นะคะ อันนี้เพนขอ copy ตัวสูตรเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไป insert ตัว label นะคะ ก็คือ text label ทีนี้ใน text label เนี่ย เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ใส่ text property เนาะ text property ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่า property นะคะ แล้วก็ตรง text property นะคะ เราจะใส่สูตรเมื่อสักครู่นี้ลงไป นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีคำว่า order more ขึ้นมา เหตุผลที่เป็นแบบนั้นคืออะไรนะคะ ก็ลองมาดูในสูตรที่เขียนกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเราใส่ตัวเลข 30 นะคะ ค่ามันจะอยู่ น้อยกว่า 40 ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า label control เนี่ยมันจะได้เป็นคำว่า order more นะคะ ก็คือตัวนี้เป็น condition นี้นะคะ เพราะว่ามีค่าอยู่ 30 นะคะ มันน้อยกว่า 40 แต่ว่ามากกว่า 20 นะคะ ทีนี้ถัดไปเขาให้เราลองแก้ตัวเจ้า text 1 นะคะ เป็น 15 นะคะ เราก็ลองแก้เป็น 15 ก็จะได้เป็นคำว่า order many แล้วก็ more นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะไปตก ขั้นตอน ต้องไปตกที่step นี้นะคะ เพราะว่าเป็น 15 เนาะ จะได้เป็นคำว่า order many แล้วก็ more นะคะคำมันจะคล้ายๆกันนิดนึงเนาะถ้าเกิดน้อยกว่า 20เนี่ยจะเป็น order many more แต่ถ้าเกิดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นคำว่า order more นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ข้อที่ 4 เนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เขาให้เราลองพิมพ์ 50 ลงไปในตัว text 1นะคะ อันนี้มันจะได้เป็นตัวเลขค่านั้นออกมานะคะ เพราะว่าอันนี้ในตัว condition ของเรานะคะ บอกไว้ว่าถ้าเกิดมันไม่ตกเงื่อนไขที่น้อยกว่า 20 น้อยกว่า 40 นะคะ ก็ให้แสดงค่าที่พิมพ์มาจริงๆนะคะ ในที่นี้เขาก็เลยแสดงค่าที่เป็นค่าที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นค่าที่มากกว่า 40 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพิมพ์ 60 100 อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมานะคะ 60 นะคะ หรือว่า 100 มันก็จะเป็นค่าที่ มากกว่า 40 นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขียน if แบบง่ายๆนะคะ จริงๆ if อันนี้จะคล้ายกับใน Excel เลยเนาะ ก็คือถ้าเกิดเงื่อนไขอันที่ 1 เป็นจริงนะคะ จะทำอะไร ถ้าไม่ใช่นะคะ ถัดไปจะทำอะไร อันนี้มันจะเทียบเท่ากับการเขียน if s ในตัว Excel นะคะ ก็คือเป็น if ที่สามารถใส่ condition ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ลองกลับไปดูในตัว เอกสารที่เพนทำไว้ก็ได้นะคะ ถ้าใน PowerPoint เนาะ มันจะเป็นการเขียน if ในลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะมี condition 1 แล้วก็เป็น result 1 แล้วก็ condition 2 then result 2 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว default result นะคะ ทีนี้ตัว step by step เนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรมากเนาะเขาก็จะมี example ให้เราดูอีกประมาณ 10 ตัวนะคะ ซึ่งมีตัว formula มี description แล้วก็มี result ไว้ให้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเพนมีทำแอปเอาไว้แล้วก็อ้างอิง ลักษณะตามนี้หมดนะคะ ก็คือจะสร้างตัว slider control ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า slider 1 แล้วก็ให้ค่าเป็น 25 นะคะ แล้วเราจะลองสร้างพวก label ต่างๆนะคะ ก็ให้มันแสดงผลลัพธ์ตามนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู ตัวแอปก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะไปสไลด์นะคะ อันนี้นะคะก็เพนขอปิดตัว step by step นะคะ อันนี้เพื่อนๆลองไปทำเองได้นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว example 10 ตัวที่เมื่อสักครู่นี้เพนเล่าให้ฟังนะคะ ก็อย่างที่เพนบอกนะคะว่าเพนมีสร้างตัว label เข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ค่าเป็น 25 นะคะ แล้วก็เพนมีการสร้างพวก control ต่างๆนะคะ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็น label นะคะ เป็น label ที่ copy ตัว formula ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ในคอลัมน์ formula ทั้งหมดอันนี้นะคะ มาใส่ไว้ให้เพื่อนๆ แล้วก็ description ก็เช่นกันนะคะ เพนก็สร้างเป็น HTML control นะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่า ทำเป็นตัวหนาเป็นตัวมีสีนะคะ หรือว่าทำตัวเอียงในบางอัน อย่างเช่นตรง blank อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ ทำให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะคะ แล้วก็ตัว result นะคะว่ามันจะได้อะไรออกมา ถ้าเกิดดูที่หน้า preview เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแค่หน้าตาแบบนี้ มันก็จะคล้ายๆกับบนตัวเว็บไซต์แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูว่าเอ้ย ข้างในมันเขียนอะไรไว้บ้างนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกดูที่ control ต่างๆได้ อย่างอันนี้นะคะเพนจะใส่เป็นตัว label เอาไว้นะคะว่าอันนี้จะสร้าง slider control ตั้งชื่อว่า slider 1 ก็คือตัวนี้นะ slider 1 แล้วก็ให้ค่าของมันเป็น 25 ก็คือตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 25 แล้วก็พวก HTML text นะคะ ก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมอันนี้เราถึงแสดงให้มันมีสีแค่บางส่วนได้เนี่ย ก็คืออันนี้จะเป็นการเขียนตัว HTML นะคะ ก็จะมีการบอกว่าตรงนี้เป็นตัวหนา ใช้ฟอนต์สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ปิดแท็กเนาะ การเขียน HTML มันจะเปิดแท็กแล้วก็ปิดแท็กนะคะ แล้วก็กรณีสีแดงก็เช่นกันนะคะ ก็เปิดมาว่าเป็นตัวหนานะคะ แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ปิดแท็ก ส่วนตัวเอียงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะเปิดแท็กตัว i แล้วก็ปิดแท็กตัว i นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับตัวแอปพลิเคชันอันนี้นะคะ เพนจะ export แล้วก็เอาไปไว้บน Google Drive นะคะ แล้วก็จะแจกลิงก์ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดลองเอาไปศึกษาดูได้ว่าแต่ละอันคืออะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพนจะอธิบายให้ฟังในทั้ง 10 formula นี้ด้วยว่ามันคืออะไรเนาะ ถัดไปนะคะก็อยากให้เพื่อนๆรู้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เวลาที่เพนทำพวกตัว text label แบบนี้นะคะ สมมติว่า ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์สูตรลงไปเลยจริงๆเนี่ย เราสามารถพิมพ์ลงไปตรงๆได้เลยอย่างฝั่ง result เนาะ ฝั่ง result อันเนี้ยเพนต้องการใช้สูตรเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะไม่ต้องใส่เครื่องหมาย double quote ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพนขอ เปิดตัว Power App ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองดูว่าปกติเนี่ยถ้าเป็น text label นะคะ สมมุติว่าเป็น text label แบบนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์ double quote อยู่เนาะเพื่อแสดงข้อความ ถ้าเกิดอันเนี้ยเพนต้องการให้เขาพิมพ์คำว่าแบบ hello world อะไรเงี้ย เราก็จะต้องพิมพ์อยู่ในเครื่องหมาย ตัว double quote นะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้มันเป็น สูตรอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะ copy ตัวนี้นะคะ แล้วก็ วางลงไปแบบนี้ได้เลย แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีslider 1มันก็จะ error ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆ add ตัว slider มาเนาะ แล้วก็เป็น slider 1อย่างเงี้ย อันเนี้ยสูตรมันก็จะทำงานเนาะ อย่างตอนเนี้ยคือเราใส่ไปแค่ต้องมีค่าเท่ากับ 25 ถึงจะแสดง result 1 แต่อันเนี้ยตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ 25 มันก็เลยเป็นค่าว่าง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่ตัว then result ไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเขียนสูตรเพิ่มเข้าไป อย่างเช่นว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ 25 นะคะ ก็จะบอกว่าเป็น result 2 อย่างเงี้ย มันก็จะโชว์ result 2 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้เรามาปรับค่าให้เป็น 25 มันก็จะได้ result 1 นะคะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเกิดใส่เป็น text ธรรมดา เราจะใช้ double quote เปิดแล้วก็ปิด แต่ถ้าเกิดใส่สูตรเนี่ยไม่ต้องแสดงอะไร แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเอาคำนี้นะคะมาแสดงไว้ใน text label เนี่ย มันจะต้องมีการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สมมติอันนี้เพนบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะแสดงข้อความเมื่อสักครู่นี้จังเลย เขาจะบอกว่า error เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาสับสนว่า double quote นะคะ ตัวไหนมันเปิด ตัวไหนมันปิดกันแน่ สิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือให้ใส่เบิ้ลเข้าไปอีก 1 ตัวเปิดแล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ มันถึงจะแสดงข้อความในลักษณะนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เพนทำไว้ให้นะคะ ก็จะมีการใส่ double quote เบิ้ลเข้าไปตรงบริเวณที่เราต้องการแสดงสัญลักษณ์ double quote จริงๆนะคะ ฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เป็นสูตร ก็คือง่ายๆ ก็คือฝั่งขวาเป็นสูตร ฝั่งซ้ายเป็นการพยายามจะแสดง formula ของแต่ละอันนะคะ ก็มาดูที่ตัวที่ 1 กันก่อนเลยเนาะสำหรับตัวที่1เนี่ยก็คือเราบอกว่าถ้าเกิด slider มันมีค่าเท่ากับ 25 ก็แสดง result 1 คำอธิบายตรงนี้นะคะ ก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นจริงนะคะ แล้วมันก็เลย return ค่านั้นออกมา ก็คือเป็น result 1 อันถัดมานะคะ เราจะมีการเขียนดักเพิ่มนะคะ ว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ result 1เนี่ย ก็ให้แสดง result 2 ซึ่งตอนนี้ slider ของเรามีค่าเท่ากับ 25 มันก็เป็นจริง มันก็เลยเป็น result 1 นะคะ ถัดไปเราบอกว่าถ้าเกิด slider มันมีค่ามากกว่า 1,000 ก็ให้แสดงเป็น result 1 แต่อันนี้พอเราไม่ได้ใส่ตัว default condition เอาไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะจะต้องเป็นอะไร พอเราไม่ได้เขียน condition นั้นเอาไว้นะคะ มันก็เลยเป็นค่าว่างนะคะ อันนี้ก็เลยมีคำอธิบายเอาไว้ว่า no default result นะคะ มันก็เลยไม่มีค่าอะไรแสดงให้แบบนี้ แล้วก็ถัดไปถ้าเกิดเราเพิ่มตัว default result ลงไปว่ามันคืออะไร อย่างเช่นในที่นี้เป็น result 2 นะคะ เขาก็จะบอกว่า เอ้ย 25 เนี่ย มันไม่ได้มากกว่า 1,000 เนาะ ก็จะแสดงเป็น result 2 ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ลองไปไล่ดูเนาะว่ามันทำงานยังไงนะคะ ถัดไปนะคะ ถ้าเกิด if slider มีค่าเท่ากับ 25 นะคะ ก็จะเป็น result 1 แล้วก็มากกว่า 0 นะคะ ก็จะเป็น result 2 อันเนี้ยสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นจริงทั้งคู่เนาะ เพราะว่า 25 เนี่ย มันก็ ตัว slider ของเราตรงนี้มีค่าเท่ากับ 25 นะคะ มันก็เป็นจริงไปที่ condition แรกแล้ว แล้ว 25 เนี่ยมันก็มีค่ามากกว่า 0 อีก อันนี้คำอธิบายเขาก็เลยบอกว่า condition ที่ 1 มันเป็นจริงไปแล้ว มันก็เลย return ค่านั้นกลับมา แม้ว่า condition ที่ 2 เนี่ยก็เป็นจริงเหมือนกันนะ แต่มันถูกพิจารณาทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะแสดงเป็น result 1 นะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็มีการเขียนนะคะว่าถ้าเกิดตัว slider value 1 เป็นค่าว่างเนาะ ก็จะให้แสดงเป็น result 1 แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวเลขนะคะก็จะให้แสดงเป็น result 2 เขาก็จะบอกว่า first condition เนี่ยมันไม่เป็นจริงนะคะ เพราะว่ามันมีค่าก็คือ 25 เนาะ มันก็เลยไม่แสดง มันก็เลยไม่ตก condition ที่ 1 นะคะ ทีนี้พอตัว condition ที่ 2 นะคะเขาเป็นจริงขึ้นมาก็คือเจ้า 25 มันเป็นตัวเลขนะคะ มันเป็น true เพราะฉะนั้นมันก็เลยแสดงเป็น result 2 นะคะ ถัดไปนะคะตัว slider 1 นะคะ มีค่ามากกว่า 1,000 หรือเปล่า ก็ไม่จริงเนาะก็ไม่ใช่ result 1 แล้วก็มีค่ามากกว่า 50 หรือเปล่า ก็ยังไม่ใช่อีก เพราะว่ามันเป็น 25 นะคะ ก็จะไม่ตก condition ที่เป็น result 2 เพราะฉะนั้นมันจะไปตกที่ตัว condition สุดท้ายนะคะ เพราะว่า 25 ไม่ได้มากกว่า 1,000 แล้วก็ไม่ได้มากกว่า 50 เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ มันก็จะแสดงเป็น result 3 แล้วก็ถัดไปนะคะ อีก 3 อันข้างล่างจะเป็นการใช้ switch นะคะ switch เนี่ยก็จริงๆก็เหมือนใน Excel แหละเนาะ ก็อย่างที่เคยอธิบายไป อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเขียนแค่ว่า slider value 25 นะคะก็จะให้เป็น result 1 อันนี้มันก็จะเป็นจริงเนาะ ก็แสดง result 1 แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราบอกว่าเป็น 20 นะคะ จะให้แสดง result 1 แต่ถ้าเป็น 25 นะคะ จะให้แสดง result 2 แล้วก็ถ้าเป็น 30 จะให้แสดงเป็น result 3 อันนี้ก็ value ของ slider ตัวนี้เป็น 25 เนาะ พอมันตก 25 ก็แสดงเป็น result 2 นะคะ ก็จะได้ค่าตามนี้ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิด slider value มีค่าเป็น 20 ก็ให้แสดงเป็น result 1 แต่ถ้าเป็น 10 ก็ให้แสดงเป็น result 2 แล้วก็ถ้าเป็น 0 ก็จะให้แสดงเป็น result 3 แต่ถ้าไม่ใช่เลยก็ให้แสดงเป็น default result ซึ่งในที่นี้นะคะ slider value ของเรามีค่า 25 เนาะ ก็จะไม่ตกทั้งที่เป็นเคสที่ 1 ที่เป็น 20 หรือว่า 10 ที่เป็น result 2 เนาะ แล้วก็ 0 ที่เป็น result 3 ก็เลยแสดงเป็น default result นะคะ ถ้าเกิดใครงงก็ลองไปทบทวนนะคะ แล้วก็อาจจะลองเขียนเองก็ได้เนาะ หรือจะดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันอันนี้ของ Pen แล้วก็ไป import ที่ environment ของตัวเอง แล้วก็ลองอ่านดูก็ได้นะว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ถ้าเกิดดูที่ตัว preview แล้วงงนะคะ ก็ลองมาดูที่ edit ตรงนี้นะคะ ว่าเอ้ยมันใส่สูตรอะไรไว้ยังไงบ้างนะคะ ก็ลองดูตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เทียบกับ formula และ description ที่ Microsoft เขา provide ให้นะคะ แล้วก็ตัวถัดไปที่จะพูดให้ฟังวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ branching behavior formula นะคะ อันนี้ก็เพนมีการเขียนสูตรต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำแอปพลิเคชันเอาไว้ให้ด้วยนะคะ สมมุติว่า อันนี้เราอยู่ที่สกรีน2แล้วกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้เพนขอปิดไปก่อนนะคะ อันนี้นะคะเรามาดูตัวสูตรกันก่อน เขาบอกว่า ถ้าเกิดตัว first name นะคะ มัน ไม่ใช่ค่าว่าง อันนี้ก็คือมีค่านั่นเองนะคะ มันเป็น is blank มันคือว่างนะคะ ใส่ตัว asterisk เข้าไปแปลว่าไม่ว่าง ก็คือ ถ้าค่านั้นไม่ว่างหรือมีค่านะคะ ที่ตัว first name นะคะ ก็จะให้ navigate ไปที่ screen 1นะคะ อันนี้จะเป็นการ ทำให้เกิดการ navigate ไปที่ screen 1นะคะ โดยการใช้ condition เข้ามาช่วย อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปสร้างเองก็จะต้องสร้างตัว text input ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า first name แล้วก็ให้พิมพ์ลงไป ใน first name ว่า John นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเพนไปพิมพ์คำว่า John ในนี้ก่อนนะคะ ก็ preview ตรงนี้พิมพ์คำว่า John นะคะ ทีนี้ตัว formula อันเนี้ยเพนทำให้เพื่อนๆแก้ไขได้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดเราเอา formula ที่ 1 ใส่เข้าไปนะคะ จะเป็นยังไง เมื่อตรงนี้ใส่เป็นจอห์นแล้วนะคะ แล้วก็ลองกดตรงนี้ดูนะคะ กดเช็ค อันนี้จะ navigate มาที่สกรีน1ตามที่ ตัวเอกสารเขาอธิบายไว้นะคะ ก็คือ condition ที่เป็นจริงจะทำให้เกิดการ navigate นะคะ แล้ว navigate ไปที่ไหน navigate ไปที่สกรีน1นะคะ ตัวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเพนจะ copy อันนี้ นะคะ แล้วเอาไปใส่ที่ ตัวสกรีน2นะคะ ตัวปุ่มเช็คตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ ก็ ลบออกนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ตัว label ตรงนี้เพนแค่แสดงค่าเอาไว้นะคะ ว่าเจ้าตัว first name text ก็คือ first name text ตรงนี้นะคะ มันมีค่าหรือเปล่า ซึ่งจริงๆในตัวอย่างเนี้ยเขาจะให้เราพิมพ์คำว่า John เอาไว้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี ขึ้นออกมานะคะ ว่าอันนี้มันไม่ใช่ค่าว่างนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเขาเอา asterisk ออกไป จริงๆตัว operator ตัวนี้พอออกไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าอันเนี้ยว่างหรือเปล่านะคะ จริงๆ ถ้าใครสับสนตัวนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้จริงๆเพนก็ไม่ได้เขียนให้มัน dynamic ตามอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่าลองแค่ดูเรื่องของ behavior ที่ปุ่มนี้ก็แล้วกัน ก็พอเราใส่ตัว formula นี้ลงไปนะคะเขาจะบอกว่าพอมันไม่มีตัว operator เครื่องหมายตกใจอันนี้นะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นค่า false พอมันได้เป็นค่า false นะคะ มันก็จะ ไม่ทำงานแล้วมันก็จะ กลับไปที่หน้าที่เรา เพิ่ง navigate มานะคะ อันนี้เพนก็เลยสร้างเป็น scenario ประมาณว่าสมมุติเพนอยู่ที่สกรีน4นะคะ สมมติเพนอยู่สกรีน4แล้วเพน navigate ไปที่สกรีน2นะคะ แล้วที่สกรีน2เนี่ยก็มีเจ้าสูตรตัวนี้อยู่นะคะ บอกว่าตัวนี้เป็นค่าว่างหรือเปล่านะ ซึ่งอันนี้มันมีค่าเนาะ พอมันมีค่าเนี่ยมันก็ จะไม่ใช่แล้วก็จะ back กลับมาที่สกรีน4นะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดใครยังค่อนข้างจะสับสนนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้ เช็คทั้ง2 condition เลยก็แล้วกันเนาะสมมติว่า อย่างในกรณีที่เราตั้งต้นที่สกรีน4นะคะ แล้วเราจะ navigate ไปที่สกรีน2นะคะ ตอนนี้นะคะตัวสูตรอันนี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าเกิดเจ้า first name text นะคะมันเป็น ค่าว่างเราจะ navigate ไปที่สกรีน1แต่อันเนี้ยด้วยความที่ว่าตัวอย่างเนี้ยเขาให้เราใส่คำว่าจอห์นเอาไว้นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะไม่ใช่ค่าว่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเจ้า first name 1 ของเรานะคะมันมีค่ามันก็จะ back นะคะซึ่งพฤติกรรมของการ back เนี่ยมันจะ back ไปจากหน้าที่เราอ่ะมีการ navigate มา ถ้าเกิดใคร ยัง ไม่ได้ดูเรื่องของการใช้สูตร navigate back นะคะก็ลองไปดูในคลิปที่เพนสอนเรื่อง navigate แล้วก็ back ได้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง test ให้มัน back อีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณีที่เป็น back เนาะเรามาจากหน้าไหนนะคะอันนี้เพนมาจากหน้าสกรีน4กลับไปที่ ขออภัยค่ะเราอยู่ที่สกรีน4นะคะเราจะไปสกรีน2สกรีน2เนี่ยมันมีการเขียน พฤติกรรมเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดตัวนี้มันมีค่าเราจะกลับไปยังหน้าที่เมื่อกี้เราจากมานะคะเพราะฉะนั้นกดเช็คปุ๊บมันก็เลยกลับมาที่หน้าที่เราจากมาคือสกรีน4นะคะแต่อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเพนไปแก้ข้อมูลตรงนี้นะคะสมมติเพนบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ย คุณจรเนี่ยไม่มีค่านะเป็นค่าว่างแบบนี้ แล้วเราลองทำแบบเดิมนะคะสมมติว่าเรามาจากสกรีน4ก็ไปที่สกรีน2นะคะแล้วก็ตรงนี้ไม่มีค่าอะไรเลยกดเช็คคราวนี้มันจะต้องไปที่สกรีน1นะคะอันนี้ก็อยู่ที่สกรีน1แล้วนะคะแต่อันนี้ด้วยความที่ว่าขี้เกียจนะคะเพนก็เลยไม่ได้ทำข้อมูลอะไรไว้ที่สกรีนต่างๆนะ ส่วนการโชว์ชื่อของสกรีนต่างๆนะคะให้มัน dynamic นะคะเพื่อนๆสามารถทำได้โดยการใส่คำว่า app.active screen แล้วก็ .name นะคะอันนี้เพนก็ใช้ค่าแบบนี้นะคะกับทุกๆสกรีนของเรานะคะก็ใส่ไปที่ label เพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เรา navigate ไปที่สกรีนที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าตัวสกรีนของมันเองเนี่ยก็สกรีน1ก็ไม่มีอะไรนะคะสกรีน2จะเป็นตัวที่เอาไว้เล่น แล้วก็อันนี้จะเป็นสกรีน3กับสกรีน4แบบนี้นะคะ ก็วิธีการเอาไปเล่นนะคะก็คือให้เพื่อนๆมาแก้พวกสูตรต่างๆที่สกรีน2นะคะ แล้วก็ลองนึก scenario ที่ต้อง test ดู อาจจะยากนิดนึงนะก็ลองเล่นดู ตัวสุดท้ายนะคะก็ตัว formula ที่3ก็เอาไปแปะไว้ที่ตรงนี้นะคะปุ่มเช็คตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คำว่า John กลับเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเขาก็จะอธิบายไว้ว่า value ของ first name text เนี่ย ก็จะมีการ compare นะคะว่ามันเป็น Carol Christine หรือว่า John อะไรเงี้ยเพื่อที่จะ match แล้วทีนี้มันก็จะเจอคำว่า John เนาะเพราะว่า ตัวอย่างนี้เขาให้เราตั้ง ในตัว text input เอาไว้ว่า John เขาก็จะ navigate ไปที่ screen 3 นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เพนทำเอาไว้ให้ก็เลยต้องมี 4 สกรีนนะคะเหตุผลก็คือตรงนี้นั่นเอง ก็สมมุติว่า อันนี้เราอยู่ที่สกรีนนี้เลยก็ได้นะ เขาก็จะไปเช็คเนาะว่าเอ๊ะมันเป็นจอห์นหรือเปล่า แต่อันนี้เหมือนจะพิมพ์ผิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาจุดออกไปก่อน โอเค ก็เป็นจอห์นหรือเปล่า ถ้าเป็นจะต้องไปที่สกรีน3ใช่ไหมก็มาที่สกรีน3ก็ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เพนอาจจะพิมพ์ผิดนะ ไปตก condition ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่มีนะคะ ไม่มีคนชื่อ .john นั้นเนี่ย มันก็จะไม่ทำงานเนาะ กดเช็คไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ เรื่องของการ behavior ของ switch ที่ปุ่มนี้เอาไว้นะคะ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากได้ตัวแอปพลิเคชันที่เพนสร้างเอาไว้สำหรับตัวที่เป็น behavior แล้วก็ตัวที่เป็น example นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็ไป import ที่ environment ของเพื่อนๆได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เนาะที่เป็น example มี 10 สูตรนะคะ ตามเอกสารของ Microsoft เลย แล้วก็ตัว branching behavior อีก 3 ตัวอันนี้ก็ลองไปเล่นเองนะคะ กับ 4 สกรีนเมื่อสักครู่นะคะ ก็สำหรับวิธีการ import นะคะ เพนเคยทำคลิปสอนเอาไว้นะคะ เรื่อง import export package ประมาณ 7 นาทีนะคะ ก็ลองไปดูที่คลิปนี้ได้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็สำหรับเอกสารนะคะ ก็จะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวพวก อันนี้นะคะ ถ้าอันไหนคลิกได้มันก็จะพาไปที่ลิงก์นั้นๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก PenBot กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ